เพราะเรารู้ว่าคนทุกคนนะคะ เกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทยค่ะการทำหน้าที่ของแต่ละคนนั้นจะมีบทบาทและวาระต่างกันออกไปค่ะดิฉันเองในนามสื่อมวลชนตัวเล็กๆนะคะ แต่หุ่นไม่เล็กหรอกค่ะ ใจมันใหญ่ค่ะอยากเห็นอยากรู้ว่าตอนนี้เวลานี้จังหวัดอื่นภาคอื่นเขตอื่นทำอะไรกันบ้าง ช้าอยู่ใหญ่ค่ะดิฉันไปจิกมาได้คนหนึ่งค่ะเธอเป็นใครทำอะไรเพื่อประเทศไทย วันนี้เวลานี้ลองฟังท่านดูค่ะ เชิญเลยค่ะท่านขา
ค่ะสวัสดีค่ะในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดิฉันคือปลัดกระทรวงนะคะ ชื่อพัชรีอารยกุลค่ะ เรานะคะในฐานะที่ดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วในภาวะปกติแต่เมื่อภาวะยากลำบากนะคะกระทรวงเราก็มีหน้าที่ในการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนโดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดซึ่งเรามีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ถ้าท่านมีปัญหาหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เรารับนะคะแล้วก็พมจ.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจะเป็นคนลงเข้าไปช่วยเหลือท่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงและยิ่งภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะเรา ลงเยี่ยมท่านอย่างรวดเร็วอย่างที่สมุทรปราการณวันนี้คือเราทราบว่ามีประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำน้ำท่วมนะคะเราก็ลงมาร่วมเลยค่ะก็สิ่งแรกที่เราจะช่วยเหลือก็คืออย่างน้อยที่สุดมีถุงยังชีพเข้ามาสองก็คือเรามีเงินช่วยเหลือนะคะในกรณีที่ เขาได้รับผลกระทบ จากภาวะที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมนะคะอันที่สามก็คือเป็นกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจสำหรับพี่น้องประชาชนว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะคะรัฐบาลก็ยังส่งผู้แทนก็คือกระทรวงพม.เข้ามาดูแล รวมทั้งเราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับทีมข้าราชการทั้งในพื้นที่และในส่วนกลางเพื่อมาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนว่าท่านไม่ได้อยู่เดียวดายท่านไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพราะเรายังมีกระทรวงพม.ที่จะคอย support ดูแลท่านตลอดทั้งในส่วนที่ท่านได้รับมีความสุขอยู่แล้วหรือหลังจากที่ท่านได้รับผลกระทบจนหาความสุขไม่ได้เราก็ยินดีที่จะ เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือท่าน และถ้าท่านไม่แน่ใจว่าจะติดต่อเราได้อย่างไรอย่าลืมนะคะ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
นี่คือจุดที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดูแลสังคมได้ค่ะ ยุคนี้สมัยนี้นะคะ คุณทำอะไรก็ตามทุกที่ทุกจุดนะคะ ให้คิดเสมอว่าจะมีคลิปแบบนี้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube ทุกท่านทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ดูแลประเทศไทยร่วมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ